ขอเชิญร่วมงานพิธีปักหมายเขตวิสุงคามสีมา สักครั้งในชีวิต ปักหมายเขตการเงิน การงาน ปักหลักชีวิต พิชิตอุปสรรค และปิดทองลูกนิมิต สามร้อยหกสิบห้า วัน ณ วัดม่วง ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา เริ่มงาน ยี่สิบเก้าถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รวมงาน สาม วัน สาม คืน มหรสพชมฟรี ยี่สิบเก้า ธันวาคม เวลา สิบสามนาฬิกาเก้านาที พิธีปักหมายเขต และปิดทองลูกนิมิต สามสิบ ธันวาคม เปิดกองบุญ ปิดทองลูกนิมิต ณ อุโบสถสองชั้นตลอดทั้งวัน สามสิบเอ็ด ธันวาคม เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาเก้านาที ร่วมพิธีสวดมนต์ข้ามปี สะเดาะเคราะห์ แก้ปีชง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้แก่ ปีระกา ปีเถาะ ปีชวด ปีมะเมีย อย่าพลาด สร้างบุญใหญ่ปีใหม่นี้ ร่วมงานพิธีปักหมายเขตวิสุงคามสีมา และปิดทองลูกนิมิต เสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองและครอบครัว ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ เจ้าอาวาสวัดม่วง โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง แปด สาม แปด สอง สี่ ห้า